กินต้มเลย
นั่นเอาล้อเลยนะเด้อ
อืม
อ่า ตอนนี้เซ็ตเรื่องเลยครับพี่น้องโอนหัวได้เลยอ่ะ
ยังไม่ล้างที่ยังไม่เซ็ตที่ยังไม่ได้ล้างที่
อันนี้วัวนี่วัวติดท้องกำลังรออยู่ครับวัวติดท้องกำลังรอกันอยู่
โอ้ยซ้ำแบบว่า
วัวติดตาม
หัวเชครับ
โอ้วัวติดตามวัวติดเตตากันกิ้งกิ้งติดตามติดเตกันอยู่
อ๋ออย่างเลยตรงนี้อย่างเลย
ต้องเด็กใจนัดแกเลย
ไปไหน อ๋อนี่มาเอาไป ยัง
กลุ่มด้วยอ่ะ
เออได้คิวจัง เอ้เบามาหัวด้วยนัด
มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ โอ้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวบอกแล้วเลย
อ่า
เอาไปเลยนัด
เสร็จเลยครับเสร็จเลย
อร่อยนะ
เดือดได้อินอินแรงเดือด
เออเอออย่างนี้นี่แหละดีเลยนะ
เดือดอีกเอง
อืม
ได้ไหม
เหลือไปเรียมหมด อืม
มาแล้วเนี่ยไปล้างล้างเลยเนี่ย
อืมเอา
มาเลยดีโลไหม อ่าปาน
อะ